ไปเฮ็ดหยังล่ะจะเขาตำรวจอะไร
เล่นไพ่อหย่างกระจังเป็นยันสลีผิดกฎหมายเขาบ่เล่นอีกจักเทื่อแล้วอ่ะ
อย่าไปเล่นนะอย่าเล่นการพนันเข้าใจไหม
โอ้ยสันเบิด
โอ้
สันเบิดทั้งหมด
เฮ้ย เฮ้ยผมอยู่ระบาดตำรวจมาแล้ว
โอ้ย
เอ๊ะมันไปทางไหนของมันวะ
ซอยข่อยแหน่
หลบ
ซอยข่อยแหน่
หลบลี่ลี่ ลี่
วิ่งไล่จับพวกเล่นไพ่เล่นการพนันนี่มันเหนื่อยเนาะ
ลี่
โอ้ยเนาะ
แม่งานการไม่ยอมทำเลยเล่นการพนัน
โอ้ย
<laughs> สนุก เวลาเสียมาก็ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนไปหาปนหาจี้ เดี๋ยวถ้าถ้าจับได้นะมึงกูเพิ่มแท้ละกระทงนะ
อ๋อไม่มีครับไม่มี
ไม่เห็นแน่นะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
เอ๊ะมันมีวิชาหายตัวนี่เหรอ
มันวิ่งไปทางไหนฮะ
มันวิ่งมาทางนี้แหละ
เหรอฮะ
ที่นี่ไอ้คนนี่นะมันสเก็ตภาพง่ายง่าย
หน้าตาเป็นยังไง
ตาทำ
ตาถ้ำ
ขาโขง
ขาโผง
หุ่นคือตะเกียบนี่แหละ
ผมไม่จะเกี่ยว
ลูกยายจัน บ้านมันอยู่หนองคาย
อะไรวะ
ยังว่าหัวซื้อบ้านกูหัวซื้อหัวซื้อแม่กูแม่
อย่าคิดว่าตำรวจนะเขาหูหนวกตาบอดนะทำอะไรนะ
เออ ไม่มีครับไม่มีครับครับครับ คุณตำรวจครับกลับครับ
ช่วยกันเป็นหูเป็นตานิดหนึ่งสังคมจะได้ดูดี ไม่เห็นแน่นะ
ไม่มีไม่มี
เออแล้วไป
อีหยังวะ อีหยังวะ ฮาด นั่งหน่อยยังบ่เห็นข่อยอยู่ อีหยังวะเพิ่นแล้วอะ เพิ่นแล้วเพิ่นน่ะ
โอ้ย
เพิ่นแล้วเพิ่นเพิ่นทำท่าบ่เห็นเขาเลย
โอ้ได้จังหวะเนาะบอกฝ่ายเนาะ คือกำกูขักกูแน่แท้ ไม่เป็นไรมึงหนีได้มึงหนีไปกูจะจับมึงให้ได้วันนี้
อ้าวตำรวจตำรวจ
อะไร
จะไปใส่ มันไปทางคุณ
เอา มันไปทางโน้นไม่เป็นไรดอกที่ไปลัดอยู่คลองตันนั่น
อะไรวะ โอ้แล้วทำให้งงเลย จะไปรับที่คลองตัน อะไรอีกอ่ะ โอ้โหมาเป็นคันรถเลยจ้ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวจัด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 
ไม่หยังเหรอ
โอ้ยบ่ไหวนะ
จอดยัง
โอ้ย
จอดยัง
ปวดเยี่ยว
โอ้โห มึงยังมึง โอ้โห อืมยังยังหล่ะ
มันมานำกัน
โอ้
อธิหามึงเอ้ย
มันหยัง
เสียมารยาท
มารยาทอีหยังอีกบัด
เงี้ยวแล้วอะไรยังมาตดอีก เงี้ยวก็เสียมารยาทอีก
จ้า
กูถามมึงดู
อันใด
มึงไปยังไม่ยอมไกลแท้
เหี่ยวไก่จะได้กูปวดมาตั้งอุดรกูนะ ว้ายดีไปยังกูบ่เหี่ยวแตกแค่รถอ่ะ
มันก็ละใกล้อันนี้มาใกล้ล้อรถ
โอ้ตี
โอ้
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 โอ้ย
ปวดโอ้ยจะเสียงคักเลยเถิด
อุ้ยขอยเหี่ยวทับขี่ไก่โป
โอ้
ไปไป
ไป
สิบ่ทันงานเพิ่น
ไปอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอา
เสียงเสียงหยัง
โอ้รถแล่นสวนกัน
รถหลายเนาะ
รถหลายสายดิรถหลายหลาย โอ้ยเขาแซงเข้าไป
จักอยากว่าไม่รถ
เออไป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  ไป
ห้าขวบ
ไปเลยไปเลยรับข้างโอ้
จะเป็นไก่ได้บ้านงาน
เอา ไม่ยังอีบาดเจ็บ
เอาคือ
ชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อย
ไม่ยัง
รถอะไรมันทะแม่งทะแม่งยังไงวะ
โอ้ย
ตำรวจบ่หูจักหอรถบัส
เนี่ย
บ่ว่าจะบ่ว่าจะรถทะแม่งเด้อตำรวจกับทะแม่งทะแม่งคือกันนะวะ
อันอันแนวนี่ละแนวกูบ่ปรารถนาพ่อนะ
เอากูมาขี่เดียดดาบกูแท้ อ่ะจอดชิดซ้ายหน่อยมาจากไหนกันนี่
ป้าย อ่านเบิ่งป้ายรถค่ะ
อุดรขอนแก่นโอ้โห มาไกลเหมือนกันนี่มีใบอนุญาตหรือเปล่ารถวิ่งนอกเส้นทางนี่
เอาวิ่งนอกเส้นทางจะได้พวกสันมานำทางอยู่ค่ะ กันนอกเส้นทางกับบูป้าบูดงมาตัวตัว แล่นนำทางมาตลอดอยู่ค่ะ
เถียงเนาะเถียงเนาะอย่าเถียงเจ้าหน้าที่ แล้วคนขับมีใบอนุญาตขับขี่หรือเปล่า
มีครับ
อยู่ไหนเอามาดู
<laughs> อยู่บ้าน
เออดีแล้วเข็มขัดก็ไม่คาด
คาดครับ
ไหน โอ้โห โอ้เรียบร้อยดีเนี่ย แล้วขับมาได้ยังไงเนี่ยรถนะวิ่งมาตั้งแต่ขอนแก่นขับมาได้ยังไงไกลขนาดนี้พวงมาลัยไม่มีบังคับเนี่ยมันอันตรายพวงมาลัยไปไหน
นั่น
อยู่นี่ครับ
ปวดหัวไปไปเข้าที่เข้าที่
วายุมผ่านศาลพระภูมิเมืองหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยอีกกระทงแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
ใส่หมวกกันน็อคขับรถยนต์ได้ยังไงนี่
อ้าว
หมวกกันน็อคเขาใช้กับมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่ใช้กับรถยนต์
คุณตำรวจคะ
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่หมวกกันน็อกค่ะ
แล้วมันอะไรนี่
หัวล้าน โอ้
สมพอกูคิดอยากกินเฮ็ดละโงกแล้วไหม
โอ้โห
โอ้ไออ่าคนที่สองเนี่ยมาไงมาดูมานี่เราเนี่ยมานี่มานี่
ค่ะ
ชื่ออะไรเนี่ย
สื่อหวานค่ะ
โอ้ชื่อวัด
ค่ะ
เป็นคนที่ไหนเรา
แหมถามมาได้ก็เป็นคนทุกที่นั่นแหละค่ะ
อืม
อยู่ดอนก็เป็นคน
อ้าว
มากรุงเทพก็เป็นคน
ไปอยู่ในวัดอ่ะ
เป็นเปรต
โอ้โห เอาละโอเคไป
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ไม่อะไรเลย
โอ้ย
จักมันว่าอย่างนี้หาผัวมัน
นี่มาแต่อันตำรวจเลย
คนที่สามน่ะเงยหน้าด้วยด้วยมันเหมือนคนวิ่งหนีภัยเมื่อกี้นั่นน่ะ
อีนี่นี่
อืม
มึงเล่นไพ่บอก
เงี้ย
มึงเป็นหยังคือบ่เล่นเคย
นั่น แนะนำกับทำผิดที่หัน
อันคุณตำรวจคะขอถามนะคะ
ถามอะไร
เดี๋ยวนี้คุณตำรวจเฮ็ดหยังอยู่คะ
จับรถครับ
เอาจับรถขึ้นยืนรูปท้องซื่อๆคือบ่จับรถซอยแน่ค่ะ แล้วมันสิงวยนั่น
อย่ามาเถียงเอางี้ดีกว่าเอาใบสั่งไปเลย
โอ้โหร้ายเว้ย
คนขับไม่มีมารยาทขับขี่รถวิ่งนอกเส้นทางไม่คาดเข็มขัดนิรภัยพวงมาลัยไม่มีแถมรถยังวิ่งโอ้บรรทุกกะเทยเต็มคันเลยนี่
โอ้
เอา
อีหยัง
กะเทยบ่มีสิทธิ์นั่งรถบัสบอกคะ
เกี่ยวอีหยังกันละจับกระเทยเลยเกี่ยวอีหยังกันเธอ
จังว่านั่นแหละ
กูได้ผัวกระเทยมาหลายคนกูได้ผัว ตำรวจมาหลายคนแล้วเด้อนี่กูลงเพศแล้วกู
ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวเจออีกข้อหาหนึ่ง
ศูนย์หลาย เนี่ย
ข้อหาไม่มีใบเคลื่อนย้ายสัตว์
สัตว์ที่ใส่บัตร
จับอยู่ไหน
เข็มขัดคือกันแหละ
โอ้ยไม่ว่าเขาไปสัตว์อีก
อ้าว ไปเสียค่าปรับที่โรงพักไม่ต้องเถียงกันแล้วคราวหลังก็หาอะไรให้มันครบด้วยอันตรายรู้ไหม
โอ้
โอ้
ยังดูให้ยังดูกัน
โอ้ยมันคือปลาตื้อแต่เนาะ
โอ้กูมางามพาตำรวจย่าง
อืม
ฝ่ายฝ่าย
อืม
ตำรวจผู้นี้เขียนหนังสือหัวลงว่ะ
นั่น
เออ
อ่านดูมึงอ่ะนะ
อืมตำรวจผู้นี้ขอป้าป้าดูก็มู นี่
อีหยังเนี่ย
โอ้ยโอ้ยผิดดอกเว้ยนี่ใบสั่ง
ใบสั่งใบสั่ง
ใบสั่ง
อืม
เอาคือบ่มีเข็มกิโล
นั่น
คนละ
ใบสั่งมันมันจะสั่งนี่เด้อ
คนละ เออ
ผัดกระเพราหมู
ผัดกะเพรา กะเพราทำไมโอ้ยกะเพรา
เนี่ยบ่กินข้าวเจ้าบ่หูจักเด่น
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราหมูหนึ่งเอ็มร้อยห้าสิบหนึ่ง
อืม
กาแฟนกน้อยสอง
อืม
ข้าวสารตองห้าอีก
อืม
น้ำเปล่าสองเฮ้ยแสดงว่าตำรวจหิวเขาแล้วเด้เนี่ย
โอ้
ผู้ใดถือสั่งเรื่องนึงน่ะ
เอาใบสั่งสิ
กูนี่แหละ
ไปไปสั่งให้เพื่อนแล้วก็จ่ายเองเด้อ
มา
ไป
จ่ายเงินค่ารถมาแต่แม่
เออเดี๋ยวให้เต้นแล้วก่อนสิไปจ่ายที่หลังดอก
โอ้ยกูคือเก่าเนาะ
ไปคุยกับหัวหน้า
เออ ไป โอ้โอ้ ไปแล้ว เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนที่ขึ้นไปน้ำรถเนี่ย
ไปจังไหนตู้ข่อยมาเต้นให้ข้าเจ้า
เต้นในคณะใด
อันกะสิแม่นเลี้ยงอีล้านเจ้าคนบอกว่าไปเต้นให้ได้แล้วผู้ข่อยออกจากป้าอ้อยหัวกะมา
เต้นยังไงหมอลำลำเศร้าแล้ว
อ้าวหมอลำมาแล้วพะนะ
เอา
หมอลำลำเศร้าแล้ว
ลำก็แล้วกระสร้างอันติดต่อมาแล้วจังได้ไก่พวกนางลำตะทอบอัน
โอ้
ขอโทษค่ะตำรวจตำรวจเพิ่นตรวจอยู่ก็เลยมาซ่าในจักหน่อยให้เต้นซะถอมาเรา
ที่ตัวนี้ เออ
เอาเต้นเต้นเต้น
สิเต้นแล้วสิเป้าเอาอ้อยขึ้นรถ
ครับครับครับป้าเต้น
เออ
ไปรับรางวัลเลย
เออ
อืมอ่ะเต้น
ให้ได้เต้นสักก่อนเถอะใจ
เอาคือบ่เต้นฮะเนี่ย
เอาก็แต่งหน้าแต่งตาซะก่อนแน่
ขอบคุณค่ะ
เอาคือบ่แต่งหน้ามาแต่บ้าน
อุ้ยไปแต่มารับบ่มีงานละแต่งหน้ามาแต่บ้านนั่นน่ะ
โอ้มูเจ้างานหลายบ่
โอ้ยงานหลายแต่บ่มีงานเต้นพวกก็ไปหาตัดอ้อยจ้ะ
ค่ะ
โอ้
อีกกลุ่มนึงอีกกลุ่มนึงก็ไปเอา
บ่บ่ให้ว่างเลยว่าจ้ะ
บออีกกลุ่มนึงก็ไปเอารถซาเล้งไปหาเก็บขยะไป
อืมต้องมาหากินซอยกัน
อืมอีนี่ก็ฟังกัน
เก็บเล็กผสมหน่อยเนาะอืมดีแล้วล่ะ
จ้า
เอาดีแต่งแต่งนะเอามายัง
จ้าจ้า
เอามายังเนาะบัดนี้
เอากับพัด
หัว เดี๋ยวมาแต่ใส่นี่
มาจากอัปปีซาลอน
อีนี่
อะ
อีนี่
อะไร
เปี้ยงกูเบิด กูอาศัยมึงเนี่ย
นั่น ว่าละจังจังของเจ้าของบ่มีหยังจักอย่าง กูว่าละตัว มันต้องมาหากู อีหยังก็ได้กูสร้างอีนี่อันซุปอสมเนี่ย
อีหยังอสม
อาศัยหมู่
โอ้ ซอยกูนี่สัว
แต่งหน้ากูจะแต่งให้
แต่งแต่งให้กันเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคือเฮ็ดไก่แท้
เอาปะนามันยืมมาซื้อเอาตั้งไงมันน่ะ
โอ้ย เหลือหลายๆหั่นน่ะ
เฮ้ยเอาเจียวต้อนให้ผู้อื่นตัว
โอ้โห โอ้โห
มันเอาให้ตะน้องสาวมัน
ของนอกบ่ยังยังมึงอยาก
เอา เอาเต้นที่ละบาดเดียว
เห็นบ่ท่านใดเดี๋ยวตรวจสอบความงามก่อนแน่